สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวSukuna 7ดาวนะครับ Sukuna ใช้ตังวางอยู่ที่ 2,000 damage อยู่ที่ 16,800 ระยะอยู่ที่ 80 cooldown อยู่ที่ 5 วิ อัพขั้นแรกใช้เงินอยู่ที่ 70,000 damage เพิ่มเป็น 560,000 อัพขั้นที่ 2 ใช้ตังอยู่ที่ 120,000 damage เพิ่มเป็น 2,100,000 อัพขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ 150,000 damage เพิ่มเป็น 3,920,000 cooldown ลดลงเหลือ 4 วิ ระยะเพิ่มเป็น 120 แล้วก็ตีไฮบริด อัพขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ 450,000 damage เพิ่มเป็น 7,050,000 อัพขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ 8 ล้าน damage เพิ่มเป็น 10 ล้าน cooldown ลดลงเหลือ 3 วิ ระยะเพิ่มเป็น 180 ขั้นต่อไปใช้เงินอัพอยู่ที่ 9 ล้าน damage เพิ่มเป็น 15,200,000 อัพขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ 11 ล้าน damage เพิ่มเป็น 65,200,000 cooldown เหลือ 8.5 วิ มาดู skill กดกันนะครับ
You know the answer you seek. You just can't comprehend it, right? You were strong.
มาดู skill กดอีกอันของSukunaกันนะครับ เป็นการลดเลือดบ้าน
Domain expansion. Malevolent Shrine.
แล้วก็กางอาณาเขต แบบนั้นแหละครับ มาดู buff เมอร์ลินกันนะครับ Damage เพิ่มเป็น 193 ล้าน ระยะเพิ่มเป็น 216 นี่คือ buff เมอร์ลินนะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย